นะครับ เอาตั้งหม้อน้ำเดือดสะบุนสะบุนแล้วนะครับ เอาใส่พริกแกงลงไปนะครับ เอาใส่พริกแกงลงไปแล้วครับ
พริกแกงเลย
เอานะครับ ครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนครับ ไปสวนมาครับ ไปเก็บมะแปบมาครับ นี่ครับ จะทำเมนู แกงมะแปบใส่ปลาหลิมสดครับ ปลาหลิมหรือว่าปลาจะลิครับ ปลาช่อน เก็บสดๆ มาจากสวนเลยครับ นุ่มๆ อยู่นะครับ บ่แก่นะครับ หันหน่วยใหญ่ๆ จี้นะครับ เพราะว่าเฮาหื้อน้ำหื้อปุ๋ยอย่างดีครับ หน่วยออกมาก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านนะครับ เอาไปล้าง เอาไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาผ่อนะครับ เมนูแกงมะแปบนะครับ เอาครับ เดี๋ยวขอเอาไปล้างก่อนนะครับ นี่ครับ มะแปบของเฮาตี้ได้ล้างมาแล้วก็มาใส่ครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ใส่ออกมาเป็นแบบนี้ อันแก่ก็เอาไส้หลังออกนะครับ อันหนุ่มๆ ก็หักเกิ่งหักก๋างครับ เอาครับ รอแก๋งครับ รอแก๋ง นี่ครับ ป๋าจะลิหรือว่าป๋าหลิมครับ ป๋าหลิมน้อยครับ ตั๋วบ่ใหญ่นะครับ ตี้เฮาจะได้มาแก๋งใส่มะแปบนะครับ แก๋งมะแปบใส่ป๋าจะลิน้อยครับ นี่ครับ น้อยก็บ่น้อยเต้าใดนะครับ กิ๋นได้แล้วครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ต๋ำพริกแก๋งก่อนนะครับ พริกแก๋งของเฮาตี้จะใส่แก๋งมะแปบ ก็มีเกลือ หอมขาวหรือว่าหอมเตียม แล้วก็พริกสดนะครับ พริกสดเขียวแดงรวมกั๋นเลยนะครับ แล้วก็มีกะปิ แล้วก็ป๋าห้าบดนะครับ ใส่รวมกั๋นเลยครับ ใส่รวมกั๋นตี้แล้วก็ต๋ำ ต๋ำ ต๋ำหื้อแล้วนะครับ ครับ หอมนะครับ แค่ต๋ำนี้ก็หอมนะครับ พริกแก๋งครับ พริกแก๋งครับ พริกแก๋งมะแปบนะครับ นะครับ เอาตั้งหม้อน้ำเดือดสะบุนสะบุนแล้วนะครับ เอาใส่พริกแก๋งลงไปนะครับ เอาใส่พริกแก๋งลงไปแล้วครับ
พริกแก๋งเลย
เอานะครับ พริกแก๋งออกจากครกมาแล้วครับ นี่ครับ พริกแก๋งตี้ต๋ำตะกี้นะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักกำนะครับ เราก็จะใส่มะแปบลงไปครับ เอาละ หม้อเดือดสะบุนสะบุนแล้วครับ เอาใส่มะแปบลงไปเลย นี่ครับ อ๋อ มะแปบสดๆ จากสวนครับ ครับ รอสักกำนะครับ มะแปบลม มะแปบสุก ก็จะได้ใส่ป๋าครับ หม้อก็เดือดได้มาแล้วนะครับ มะแปบเริ่มเปื่อยแล้วครับ ถ้ามะแปบเปื่อยแล้ว เอาใส่ป๋าครับ อ๋อ ครับ ใส่ป๋าหลิมลงไปเลยครับ ป๋าหลิมสด เอา ก๋นครับ ก๋น ครับ ครับ ก๋น ละไว้สักกำนะครับ ถ้าป๋าสุกก็จิมดูครับ จ๋างหยังใส่ จ๋างเกลือใส่เกลือ จ๋างผงชูรสใส่ผงชูรสครับ ใส่ไปเต๊อะ เดี๋ยวมันจะลำเองครับ รอสักกำครับ เอาครับ เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แก๋งมะแปบใส่ป๋าหลิมสดครับ ครับ หน้าต๋าเป๋นจาอี้นะครับ หอมครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เดี๋ยวมากิ๋นตวยกั๋นเน่อครับ แก๋งมะแปบใส่ป๋าหลิมครับ มะแปบสดๆ จากสวน ป๋าหลิมก็สดๆ นะครับ อ้าว ปิดแก๊ส อ้าวครับ ครับ เดี๋ยวมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้ติดต๋ามฮับชมนะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ